นโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจจะจตุโรกาคัมภีรักขกาสามุทธาปุตตงคังคาจะสัพพมะชยยะประสิทธิพระวันตุเตชยยะชยยาะรนิธรนีอุทัธิอุทธธีนันทินันทีน ชัยยะชัยยะขะผลระตนยนละนิสัยนิไราสเสนะเมรุล่าศาสชะผลนราชีชัยยะชัยยะคัมพีระโสมพีนาเคนทะนาขีปิสาจภูตะการีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยชะสิงขีสุธาธานุมุขชาชัยยะชัยยะวะลลณะมุขษาตราชัยยะชัยยะจำปาธินาคะกุระขันทกะชัยยะชัยยะ คัชคนะโุรงสุกะระผูชงสีหะพยาคธิปาชยะยชยะวะรุนณมุขยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุณณะสุทินะระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทัรณีตะเรสทถาสุชัยยะชัยยะชัยยะทรณีสานตินสทถาชัยยะชัยยะบบงกาลาดรัญญาพวเคชัยยะชัยยะวัรุนณยะเคชัยยะชัยยะ ลักขเสสุลพุชขะเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมณทขนาชัยยะชัยยะราชาทิรชสชายชัยยะชัยยะปัถวิงตัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรบะหะโลหะลินเทวาชัยยะชัยยะพรรมสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปรโคจันทิมาราวิอินโทจะเวณเตยโยจะกุเวโลวะรุโนปิจักขีวายาจะปาฉุนโหกุมา,ละตะตะลาโลทตระัตทะโกอัฐารสมหาเทวานสิทธิคะสิทธิปาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสภะชัยยะราโมโรภวันโตเตชัยยะธโมจะสังโคจะ าาพระสปาโรจะชัยยักังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยสดพรภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยมังคะลังชัยโยปิพุทธสักสิริมโตอะยังมารตตาจะปาปิมโตปราชยโยอุโคโสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามมเฮสิโน ชโยปิพุทธัสสิลิมโตอะยังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาอินทคณามหสิโนชโยปิพุทธัสสิลิมโตอะยังมารัสสะจะปาปิมโตปะราชโยอุคโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาเทวคณามหสิโนชโยปิพุทธัสสิลิมโตอะยังมารัสสะ จะปาปิมาโตปะราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปะโมทิตาชยะขนาสุปันนคนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอะยังมาลสจะปาปิมาโตปะราชโยอุโคสยมโพธิมันเทปโมทิตาชยะสตทานาคคนามมเหติโนชโยปิพุทธส สิริมาโตอยังมาลัสจะปาปิมาโตประราชโยอุคโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสะพรม,มะฆนามาเฮติโนชัยยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันธิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปะลาจิตตปันลังเกศีเสปะทวิปกเล อะภิเสเกสัพพุทธานังอะคับปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตสุจะสุยิฐังพหมจาริสุปะทักขินังกายกรรมังวาจกรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปะนีทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตตวานะรพันตัดเถปะทักขินี เตอัฏฐตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศา,าสนีอาอะโรคาสุขิตาโาาหถะสหจะเพหิยาติพิสุนันตุโคนโตเยเทวาอัตตมิงถานนอธิคตาทีคายุกาสะทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะทาลักขันตุสาพาัพพะตตานังลักขันตุสินะชาสนังยากาจิปัตตะนาเตสังสเพปุเลนโต มโนโรธายตะกาลีปวัตสันตุวัตสังวัสาวราหกาโรคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตตจะตัพทากายาสุขังจิตตะสุขังอาราหันโตยักถาระหังเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภักขาวาสาวัติยังวิหรารตีเขตะวเะนอนากะตะ กปินทิกัสสะอารามตัตตะโคภะคะวาภิกขุอะมันเตสิภิกขะโบติปะตันเตติเตภิกขุภะคะวะโตปัจัสโสสุงภะคะวาเอตทะทัโจอุปาัาวาภิกขะเอตทาคตานังอนุปาัาวาตถาคตานังติตาวะตาถาตุตถาตุธรรมะติตตาธรรมะนิยามตาตเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโต อภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสัมเตาวาอาจิคติเสเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกะโรติสเพสังขาราอนิจจติปาฏาวาพิภะเวตาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมมติตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติ สังตถาคตอภิสัมพุทธชติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวะระติวิภัจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพตมะนัตตาเต ตังตถาคตอภิสัมพุทธติอภิสัมมติอภิสัมพุทธิตตวาอภิสัมมตวาอาจิกติสะเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภัจติอุตานีกะโรติสเพธมานัตตาติอิทมะโอจจะภะคะวาอตมะนาเตตผิขูภะวะโตภาติตังอภิณนทินเตอติตังนานาวาขเมยยะนปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตตะีตัมไปฮีนังตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอานาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตาวิปัสสติอสังหิหลังอสังกป,ปังตังวิทามะนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลนเขาควรพ่อผูนอาการเช่นนั้นไวอ้อเชวะกิจจมาตับปังโกชัญญามะละนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนั้ิโนสังฆะลันเตณมหาเสเนมัจจุนาเพราะการขัดเพียนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนานใหญ่นั้นย่อมไม่มีสําหรับเราทั้งหลายเอวังวิหาริม,มาตาปิงอโหระตัมมะตันทิตังตังเวพาเทกะละโตเตสันโตอจิกาเตมุนีเตมุนีผู้สงบย่อมเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมสัะเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายสัพเพรมอันัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมะระนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมะยามาลิตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะลิมะมะลานะปลิโยสานงเมชีวิตตั้งชีวิตของเราเป็นความมีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะระนังเมนิยะตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะคนที่จะสังเวทอยังก้ายโยอะจิตลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนขั้นปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแลว้วอะทิเสตติจ,จักนอนทับป,ปะเทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิขขขขงขะรังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุป,ปาทะ วัยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชิตตะวานิรุชันตีกานเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบุปจตโมโสโคความเข้าไปสง,งบระง,งับสังขารทั้งร้อยเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามะลันติจะสัตทั้งร้อยทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงซู ะมะลิสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเถวะหังมะลิสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมตเอตหะทั้งสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกรเราเลยอย่างกินจิกุสลังกัมมังสะเพหิพระเตหิกะตังปุยญงโนอนุโมทันโตโซนันตุพนโตเยเทวาอัศมิงทานิอธิคตาธิคอยุกาสัทธาหนโตสุกิตาหนโตทุกขาปมุนจันโต มาตาปิตาสุกิตาหอนตตทุกขาปะมุนจันตตสะเพยาติกาสุกิตาหอนตตทุกขาปะมุนจันตุสเพอะยาติกาสุกิตาหอนตตทุขาปะมุนจันตตสะเพปีสาสเพยข้าสเพเปตาสุกิตาหอนตตทุกขาปะมุนจันตุสเพอาจาริยุ ปัจฉายะสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสเพนคักขตตาสุขิตาหนตุทุกขาปามุญจันตุสเพเทวาสุขิตาหนตุทุขาปามุญจันตุสเพสามารถติดนังสัมจจันตุโวนะโมโพธิสโตอะคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภะคะวา ยาเทวตาสันติวิหารวาสสินีทุเปกะเลพอที่คะเลตหิงตหิงตาธรรม,มะทา่าเนนภะวันตกปุชิตาสอทิง้งก็ลนเตะทะวิหารมันทะเลเถราจะามัชฌานะาวากาจะพิฆขาโวสาลามิกาธานปฏิปาสกาขามาจาทะเท,ะทะสานิฆามาจะาอิสราสป,ปานะผูตาสุข,ขิตาพระวันตุเตะชะลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวะสังเสทชาตาอัฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวรังปะติจเต สัพเพปิทุกขสะกระโลนตุสังขะอย่างท้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมมัทธาจะปุขราสังโฆโหตุสมัโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหลขะตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตถิงสปาปุเนยามะธรรมเมอรลิยปะเวทิเตสันปะสันนามโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสนีสัมมาทาลังประเวชันโตกาเลเทโอปวัตสตุวทธิภาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจัตรัชังนิจังลักขันตุตปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุตสัพพะทอทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิสพ,พระยาโสกปัตตาจะนิโสก,กาโหตุสเพเพปปานิโนเอตาวตาจอมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปะทางสเพเทวานุโมทันโตสัพพะสัมปติติธิยาธน,นังทัตทันโตุัตถายะ ติหลังร na, ana, whales, ata, teachers, i, ักข nah ันตุสัพพะทาภาวนาพิรตาโหตุคัดชันตุเทวตาคตาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติโหตุเนรันตะลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติโหตุเนรันตะลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสติโหตุเนรันตรลังสัพพพุทธาน พระรัตตตาปัจเจานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะลักข te ังพันธามิสปะสโสัเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะลักขังพันธามิสปะสโสัเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะลักขังพันธามิสปัสโซสัเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะลักขังพันธามิสปัสโซสัเพพุทธารรรรปปัััััััตตาาาจจจจเกนนนะะะยงงพอ เตเชนะลักขังพันธามิสปัสโสสัพเพพุทธาภรปัตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปัสโสสัพเพพุทธาภรปัตาปัจเจกานัญจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปัสโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปัสโส ตเพรผุษาพระประตาปจเจกาน,นจะยังพระรังอรันตานันจะเตเชนะ,ะรักขังพันธามิตับพาโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้สวดสาทยายพระพุทธมนนี้ข้าพระเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิตพระบรมราชินีนาถพระบรม ราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบทรรมคำว่าไม่มีอดอยากจากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำลงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนอนอีกทั้งขอเทพเทวดาทาั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุกการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทผ่อนน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตา ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิงห์อมูเลนได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและนิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํำหน่วยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสาธุสาธุ